เจริญในธรรม เจริญในใจจงมีแก่เราท่านทั้งหลาย พุทธบริษัทสี่ พระภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกานั่นเอง วันนี้มันเป็นวันแม่แห่งชาติ ที่เราทั้งหลายน้อมนึกถึงแม่นั่นเอง แม่ของแผ่นดินคือ ในพระราชินี พันปีหลวงนั่นเอง ก็ถือว่าเราระลึกถึงพระคุณท่านที่ท่าน มีความเมตตาท่านเป็นเหมือนน้ำ ในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านก็เหมือนแผ่นดินนั่นเอง เพราะว่า แผ่นดินมันก็ยังอยู่อยู่ถึงท่านจะสวรรคตไปแล้วรัชกาลที่ 9 แต่น้ำ ฝนยังรอเลี้ยงอยู่ แม่ก็ยังอยู่นั่นเอง แม่ของแผ่นดินก็ยังอยู่ เราก็ถึงว่าบูชาคุณด้วยการประพฤติปฏิบัติในการสวดมนต์แผ่เมตตา อนุโมทนาอ่อนน้อมถ่อมตนบันทึกบุญทุกวันให้จิตใจ เราทั้งหลายเป็นบุญเป็นกุศลเป็นบารมีเพื่อจะให้เรา มีความสุขในปัจจุบันและอนาคตนั่นเอง อดีตจะเป็นยังไงไม่ต้องสนใจในปัจจุบันว่าเราจะทำคุณงามความดีเพื่อแม่ แม่ก็อยู่ในร่างกายของเรา แม่ในอดีตชาติก็มี แม่ในปัจจุบันชาติก็มี ถ้าเรายังเวียนว่ายตายเกิด แม่ในอนาคตชาติก็ยังมีนั่นเอง ยังมีอยู่ที่เราจะต้องอาศัยน้ำนมของแม่ ได้ดูดได้กินเพื่อจะหล่อเลี้ยงชีวิตให้เราอยู่ได้นั่นเอง ฉะนั้นมนุษย์คนเราเกิดมานี่ก็เกิดยากอยู่แล้ว ตายก็ตายยาก คือว่าตายด้วยความทุกข์ทรมานนั่นเอง นี่นะความเกิดก็เป็นทุกข์ ความแก่ก็เป็นทุกข์ ความเจ็บก็เป็นทุกข์ ความตายก็เป็นทุกข์นั่นเอง พระโพธิสัตว์ พระอริยเจ้าท่านเห็นความทุกข์ท่านเลยอยากออกจากทุกข์นั่นเอง แต่มนุษย์คนเรา ยังไม่พยายามออกจากทุกข์ ยังอยากเกิดแต่ไม่อยากตายนั่นเอง ฉะนั้นการสมัครเกิดมาแล้ว ก็ต้องสมัครตายไปด้วยนั่นเอง เป็นธรรมดา มีเกิดมีดับ มีสุขมีทุกข์ มีสรรเสริญ มีนินทา มีลาภอีกหน่อยต้องเสื่อมลาภ มียศอีกหน่อยต้องเสื่อมยศนั่นเอง มีสรรเสริญนินทา มันเป็นของคู่โลกอยู่แล้ว แต่เราต้อง อาศัยโลกนี้อยู่ อาศัยน้ำฝน อาศัยธาตุ ดิน คือว่าดินคือแผ่นดิน แม่ธรณี แม่คงคา แม่โทสพที่เราได้ดื่มได้ทานทุกวันนี้ อาศัยแม่โทสพ ที่เราได้ดื่มได้กินได้รวงข้าวกินมา ได้ใหญ่เติบโตก็อาศัยน้ำลายจากโยมแม่นั่นเอง เหมือนที่เราเป็นเด็กเราไปโรงเรียนก็ร้องเพลงว่า แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง แม่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเป แม่เราเฝ้าโอระเหกล่อมลูกน้อยนอนเปมิห่างหันเหไป ไกลนั่นเอง นี่แหละ แม่ท่านก็ไม่ห่างเหินเรา ท่านก็อยู่ใกล้